มุ่งหน้านะครับ เดินตรงเข้าไปนี่หน้าก็เป็นตลาดนะ ของกินก็เดินไปหน่อยเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเซเว่นนะ แล้วก็ CSR นะ5108นะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอย ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
โอ้ยหาที่ร่มๆก่อนครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย
โอ้ลมกันเยอะเหมือนกันนะ
จะมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ชุมทางแก่งคอยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็เพิ่งลงมาจาก ขบวนที่233นะกรุงเทพสุรินทร์นะครับ ลมเย็นสดชื่นเลยนะครับ อยู่บนรถไฟไม่ไหวนะเดินทางช่วงเดือนเมษายนนะครับ โอ้ค่อนข้างจะ ร้อนอบอ้าวสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวบอกรายละเอียดให้เพื่อนๆสักหน่อยนะครับเพื่อท่านใดเดินทางกับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 233ได้ออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยไปแล้ว
ขบวนที่ 233นะครับ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีมาบกะเบา หาเสด็จหยุดรับเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ขบวน233นะครับออกจากกรุงเทพนะครับ 11:30 น.แล้วก็ถึงที่ชุมทางแก่งคอยนะครับ 14:05 น.ถึงปลายทางสถานีสุรินทร์นะครับ 20 นาฬิกาตรงนะ สำหรับวันนี้นะครับมาถึงที่ ชุมทางแก่งคอยนะครับก็ 14:05 น.นะตามเวลาเลยนะครับ นะครับได้เวลาขบวนรถออกเดินทางต่อนะ ก็หลังจากนี้นะเดี๋ยวเราก็จะส่องรถไฟยามเย็นกันนะครับที่ชุมทางแก่งคอยนะ น่าจะได้หลายขบวนนะครับก่อนที่ผมจะเดินทางต่อนะ ไปแล้วครับโดเรมอน ขึ้นไปได้ยังไงนะ <laughs> สุดยอดจริงนะครับการก่อสร้างนะ มีขบวนรถกำลังจะเข้าจอดนะครับ 14:50 น.นะครับ มาชมขบวนรถด่วนที่ 76 หนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ขบวนรถล่าช้าอยู่ 10 นาทีนะ
โปรดทราบที่นี่สถานี ชุมทาง แก่งคอย ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
ลมค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดพูดไปแล้วไม่ค่อยได้ยินต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ
การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ข้างๆนี้ก็รู้สึกมีการก่อสร้างอะไรสักอย่างนะ เสียงดังด้วยนะครับ ขบวนรถด่วนที่76นะครับออกต้นทางที่หนองคาย 7:45 นะครับ ตามกำหนดเวลามาถึงที่ชุมทางแก่งคอย 14:42 นะแล้วก็ ถึงที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 16:45 นาทีนะครับ
เมื่อขบวนรถด่วนขบวนที่ 76 ได้ออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสระบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ไม่มีเสียงวีดเลย ว้าวถอยหลังมาอย่างไวเลยนะครับ โอ้ยาวบืดเลย จะไปสุดแค่ไหนอ่ะ ถ่ายรถไฟที่แก่งคอยนี้ก็ดีไปอย่างนะครับบางทีเราก็ได้เจอรถสินค้าเยอะนะ ยาวเลยครับถอยหลัง CSR นะ5108นะ
Please kindly board on platform 5. Thank you.
ถอดหัวออกมาอีกแล้วนะครับ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาหลายรอบนะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะมีขบวนรถเข้าจอดนะเป็นรถเร็วที่136นะครับ อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ตอนนี้ก็ 15:33 นะครับขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 3-4 นาทีนะ 15:34นะครับรถเร็วที่136มาถึงนะครับ มีผู้โดยสารขึ้น 3-4 คนนะ ช้าอยู่4 นาทีนะครับ QSY 5205ทำขบวน
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอย ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูก
มีจักรยานขึ้นไปด้วยนะ1 คันนะครับก็ ฝรั่งปั่นมาจากเขาใหญ่นะเห็นเจ้าหน้าที่บอกนะ
ด้วยรถไฟและอย่างเป็นอย่างยิ่งว่าในทางต่อไป
ปั่นจะไปกรุงเทพนะครับโอ้โหไปไม่ไหวนะครับ
มีโอกาสให้บริการ
ก็เลยมาขึ้นรถไฟที่นี่นะครับ ขบวนที่136นะครับออกต้นทาง 7 นาฬิกานะครับจากอุบลราชธานีนะแล้วก็ตามกำหนดเวลานะครับถึงที่ชุมทางแก่งคอยนะ 14:28 นะครับ ขออภัยนะครับ 15:28 นะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่4 นาทีนะ แล้วส่วน เวลาถึงนะครับที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 17:55 นะครับ
จะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีสระบุรี หนองแซง ชุมทางบ้านภาชี เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ทางนู้นก็ออกทางนี้ก็ถอยนะ <laughs> ดูสองฝั่งเลยนะครับ โอ้ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะนะครับ136สีนี้ยังใหม่กิ๊บเลยนะ ครับเพื่อนๆตรงจุดนี้นะครับเป็นด้านหลังของสถานีชุมทางแก่งคอยนะ ครับเดินออกมานะครับ นี่ครับมุ่งหน้านะครับเดินตรงเข้าไปนี่หน้าก็เป็นตลาดนะ ของกินก็ เดินไปหน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะมีเซเว่นนะแล้วก็ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับก็จะเป็น ร้านค้านะครับที่ เหมือนเป็นตลาดตอนเย็นนะครับ โอ้อาหารการกินเพียบเลยนะวันนี้ผมจัดไปแล้วส้มตำ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้ต้องมาลุ้นนะว่าจะ ปูดปูดหรือเปล่า
โอ้ส้มตำนี่เยอะนะ40 บาทนะ
<laughs> ต้องเสี่ยงนะครับ40 บาทนี่แซ่บด้วย
อืม
เนี่ยครับเดินไปนิดเดียวมีของกินเยอะแยะเลย
ตัดเลย
ครับ 20 นาฬิกานะครับมาชมขบวนรถเจ้าถิ่นกันนะ ขบวนรถชานเมืองนะครับ กรุงเทพชุมทางแก่งคอยนะ ขบวนที่341นะครับ เข้าจอดปลายทางนะ ก็เดี๋ยวเข้าจอดนะครับแล้วก็ถอดหัวนะครับไปเก็บ ตรงย่านนะครับ อ๋อเจอแล้วนะครับฮิตาชินะ4511อ๋อไม่เจอพี่ชินานเลยนะ นี่นะครับ กรุงเทพชุมทางแก่งคอยนะครับก็ออกต้นทางนะครับ 17 นาฬิกานะครับ มาถึงที่ชุมทางแก่งคอยนะครับตามเวลา 20 นาฬิกาตรงเลยนะ วันนี้ก็เข้าตามเวลานะครับ ผู้โดยสารก็ลงเยอะเหมือนกันนะ อุ้ย อุ้ยอุลตร้าแมนเหรอ โอ้โหมาสองหัวเลยนะ ลากสินค้ามานะครับ อ้าว5214นะกับ5233นะ โอ้โห เอามาลากสินค้าอยู่นี่ เป็นไงเป็นไง ปนเสียงเบสด้วยนะ <laughs> ถอดหัวไปเก็บนะครับ
เข้าไปกัน
ก็ทอดไปเก็บในย่านนะครับ อีกสักครู่นะครับขบวนรถเร็วที่139จะเข้าจอดนะครับก็เดี๋ยวเราปิดคลิปไป กับ139เลยนะครับ139นะครับก็ออกต้นทาง 19:25 นะครับ จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะแล้วก็
เดี๋ยวเราจะเดินทางกับขบวน 439 ครับไปกันทรารม
ตามเวลานะครับถึงชุมทางแก่งคอย 21:22 นะแล้วก็ไปทางอุบลนะครับ
ที่ บรรยากาศในยามค่ำคืน
6:15 นะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ10กว่านาที ตอนนี้ก็ 21:40 แล้วนะ
ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายวิวริมหน้าต่างหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ รอดู
ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
มาแล้วครับ
แล้วก็หากภายในคลิปนะครับมีคำพูดหรือข้อมูลที่ผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ5232นะครับ TSY นะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับแต่ผมไปหาที่นั่งก่อนนะ
ไปครับ
ไปอีกนะ